สวัสดีค่ะวันนี้เราอยู่กันที่ไร่รักกาญจน์วันนี้เราอยู่กับอาจารย์โอมนะคะ เดี๋ยววันนี้อาจารย์โอมจะสอนเราในเรื่องของการคั่วโกโก้นะคะเดี๋ยวเราก็จะขอเวลาอยู่กับ อาจารย์โอมแล้วก็เดี๋ยวเราก็จะคั่วโกโก้กันนะคะเดี๋ยวมีอะไรจะรายงานค่ะ อันนี้เป็นเครื่องคั่วนะคะของ บ้านไร่รักกาญจน์นะคะมีระบบปฏิบัติการควบคุมด้วยคอมพิวเตอร์โอเค น่าสนใจมาก อันนี้มีแก๊สแล้วก็อันนี้เป็นโกโก้ที่เรากำลังจะคั่ววันนี้นะคะ
ถอดปลั๊กตรงนี้อันนี้เป็นปลั๊กสายลิงก์
ครับ
เป็นลิงก์ลิงก์ลิงก์จากอุณหภูมิมา ถอด reset ใหม่ reset ใหม่แล้วกด read ค้างไว้ อ่า มันจะมีขึ้นว่า mem ตรงนี้ถ้าเกิด mem ขึ้นปุ๊บแล้วดู read ด้านบนด้วยต้องให้ขึ้นทั้งสองอย่าง
ครับ
แล้วปล่อย
คือทั้งสองอย่างค่ะข้างบนข้างล่าง อันนี้มันมีทั้งแบบเราตั้งใหม่ตั้ง manual กับตั้งอัตโนมัติมีป่ะมีป่ะ
เอ่อ ปกติตั้งเมนเอ่อตั้งอัตโนมัติก็ได้ครับ
ครับ
อืมปกติผมใช้ manual ง่ายกว่า
อ๋อไม่แต่เราก็ต้องต้องรู้ใช่ไหมแล้วเราจะหาจากไหนอะว่าแบบเราต้องคั่วกี่นาทีกี่อุณหภูมิอะ
ก็ทีแรกอะผมหาจากในเว็บก่อนว่าเขาใช้เล้งกันเท่าไหร่แล้วก็ลองทดลองเรื่อยๆว่า
อ่า อ่าก็คือเหมือนเป็นทฤษฎีก่อนอะนะแล้วก็มาปรับใช้กับเรา
ขนาด ใช่ครับเป็นอ้างอิง
ครับ แล้ววันนี้วันนี้จะคั่ว คั่วทีละ หมายถึงว่าเดี๋ยวนะเราใส่ กิโลหนึ่งคั่วแบบหนึ่งแล้วก็ทดลองใส่อีกโลหนึ่งคั่วแบบหนึ่งอย่างเงี้ยเหรอ
อ่าใช่ครับ
โอเค
ผมทำแยกเป็นส่วนๆเอาดูว่าส่วนไหนดีที่สุด
ครับ อ่า
เออไม่ได้ฮะ
นี่คือเรา warm เตา
ต้อง warm ไปเรื่อยๆครับจนกว่าอุณหภูมิจะได้ประมาณ ร้อยสามสิบองศาถึงจะเริ่มใส่
ร้อยสามสิบโอเค อันนี้สีสีเขียวคือ สีแดงคือ
เออ เออจริงๆแล้วอ่ะสีฟ้า มันมันคืออุณหภูมิเมล็ด
ครับ
สีแดงคืออุณหภูมิเตา
โอเค
ต้องต้องให้กันต้องให้ balance ตลอด
ครับ
เดี๋ยวพอเวลาใส่ปุ๊บสีฟ้าจะเริ่มจะเริ่มตก ถ้าเกิดเราใส่เมล็ดไป
อ่า ครับอันนี้เราต้องชั่งก่อนเอา
ต้องชั่งก่อนไหม
หม้อแรกกี่เอากี่กิโลครับ
ก้อนแรกเออพี่เอามาเท่าไหร่ครับ
รวมรวมกันมาประมาณแปดโลครึ่งครับที่พี่เอามาทั้งหมดอะนะ
แปดโลครึ่ง
ทีนี้เราจะคั่วเท่าไหร่ยังไงดี เดี๋ยวพี่ไปชั่งให้
อืมผมขอดูก่อนว่า
ค่ะเดี๋ยวคั่วหม้อแรกนี้เดี๋ยวอาจารย์โอมจะใช้โกโก้เราประมาณ สองกิโลนะคะแล้วก็เดี๋ยวหลังจากนั้นเราก็จะได้ มาฝึกหัดกัน
จะเป็นเอ่อ รอบหมุนในเตา
ครับ
นะครับอันนี้คือรอบหมุนในเตา
ตอนนี้คือเจ็ดรอบ
ปกติปกติผมจะใช้ประมาณเก้ารอบเก้าถึงสิบสอง
ต่อ วิต่อนาทีต่อ
เอ่อมันจะมันจะเป็น ต่อวิ ถ้าเกิดผมจำไม่ผิดจะเป็นต่อวิ
ครับ ครับ
นะครับ ส่วนอันนี้ฝั่งนี้จะเป็นเอ่อหมุน เขาเรียกว่าไงนะ หมุนระบายความร้อนจาก ตรงนี้ครับ
ครับ
อันนี้อันนี้อันนี้เดี๋ยวไว้ใช้ที่หลัง
ตอนนี้
มีแค่นี้เหรอครับ
เจ็ดสิบองศา
เอ๊ะ
ใช่ป่ะ เฮ้ย
โอ้
ดูอุณหภูมิตรงนี้
เก้าสิบครับ ดูสีแดง
นี่ตรงนี้ใช่ไหม
ใช่ครับสีแดงคืออุณหภูมิเตา
อ๋ออันนี้ไม่เกี่ยวใช่ไหม
ไม่เกี่ยว
อันนี้คือจุดตรงนี้อ๋อแต่ณตอนนี้โอเคคือเก้าสิบโอเคเราจะรอประมาณร้อยสามสิบองศาเราจะเริ่มใส่เข้าไป
ใช่ครับ ใช่ครับ ใส่ประมาณยี่สิบนาทีร้อยสามสิบองศา
อ่า ในรอบหมุนอ่า
หรือหรือเราจะ เอ่อ ดูจากกลิ่นก็ได้กลิ่นมันจะออกเลยถ้าเกิดสุกได้ที่
ครับ ครับ อันนี้เจ็ดนาทีคือเราเปิดเครื่องมาแล้วเจ็ดนาที
อ่ะใช่ครับตั้งแต่จริงๆจริงๆนับตั้งแต่เปิดโปรแกรมเลยครับมันนับตั้งแต่ตอนนั้น
ครับ อ๋อ ครับ
นับตั้งแต่เปิดโปรแกรมปุ๊บแล้วเรากดเริ่มจะนับตั้งแต่ตรงนั้นเลย
ครับ
อันนี้ไม่เกี่ยวอยู่แล้ว
ครับ
เอาไว้ใช้สำหรับ record
ครับตอนนี้อุณหภูมิมันร้อยยี่สิบเจ็ดจุดเก้านะคะเราก็ใส่ลงไป สองกิโลกรัม
เอ
แต่ว่าเราจะยังไม่ปล่อย
ยังไม่ปล่อย
เข้าหม้ออ่า เราจะปล่อยตอนประมาณเท่าไหร่ครับ
เอ่อตามจริงตามจริงปล่อยได้เลยครับตั้งแต่
ครับ
เอาให้กะประมาณร้อยยี่สิบห้าก็ได้เพราะว่าเวลาเราใส่เข้าไปอ่ะมันจะมีความชื้นในเมล็ดอุณหภูมิจะลดลงเยอะ
ตั้งแต่อ่า ครับ ครับ โอเค อัน
แนะนำก็ประมาณร้อยสามสิบก็ได้ครับกะประมาณร้อยสามสิบ
ครับ
จะได้ไม่ต้องเสียเวลาคั่วนาน
อ๋อส่วนอันนี้ก็คือสิบรอบอย่างที่บอก
ใช่ครับความเร็วสิบรอบ
ครับ ก็คืออันนี้ป่ะครับ
ใช่ครับ
น่าจะสิบรอบต่อนาทีหรือเปล่า
ก็พยายามเบาไฟอย่าให้มันดับนะครับ
ครับอ๋อหมายพอร้อยสามสิบเสร็จปุ๊บก็เบาเหรอ อันนี้อันนี้นะคะร้อย
อืม เบาไฟลงหน่อยหนึ่งแค่หน่อยเดียวก็พอครับเพราะว่าเดี๋ยวมันจะสูงเกิน
สามสิบแล้ว เบาไฟลงหน่อยหนึ่ง โอเค แล้วเราก็ปล่อย
ครับโอ้ย อ่ะลงไปหมดแล้ว
แต่ว่าในระหว่างนี้ก็คอยฟังเสียง โอเค จะเห็นว่าอุณหภูมิตรงนี้มันลดลงนะคะ
ใช่ครับ ลดลงฮวบเลย
เพราะว่ามันมีของเข้าไปข้างในเนาะ
อุณหภูมิข้างบนก็ให้ฟิกประมาณถึงร้อยสามห้าก็ได้ครับ
ค่ะ
แต่ข้างล่างอ่ะอย่าให้เกินร้อยสามสิบ
ข้างล่างคือสีฟ้า
ข้างล่างคืออุณหภูมิเมล็ดเลย
อย่าให้เกินร้อยสามสิบ
ใช่ครับเพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวจะไหม้
แต่ข้างบนนี้ก็คือร้อยสามสิบทีนี้ถ้ามันอุณหภูมิมันมากหรือน้อยกว่านี้มันจะปรับได้ยังไงอะคะหมายถึงว่าถ้ามันสูงเกินไปก็เอาลมเข้าไป
ก็ อ๋อ เบาแก๊สอย่างเดียวครับได้
อ๋อ คอยเบาแก๊สก็คือ
ใช่ครับคอยเบาแก๊สตรงนี้ครับตรงนี้
ตรงนี้ โอ้ยโอ้ย
คอยเบาแก๊สเอา
อ่า อันนี้เป็นแก๊สนะคะ ก็คอยเบาเอา ถ้าเกิดว่าอุณหภูมิตรงนี้มันสูงหรือต่ำ อ่า
ถ้าเกิดอุณหภูมิต่ำอย่างเงี้ยก็คืออาจจะคั่วนานนิดนึง
ค่ะ อ๋อ โอเค เรานับนาที
ได้ยินใช่ไหมเนี่ย
ได้ยินครับประมาณ
โอ้ไม่ได้ยินนะ
ประมาณยี่สิบนาทีนะ แล้วเราก็เปิดพัดลมตรงนี้
ใช่ครับเปิดพัดลมเสร็จหมุนถาด
เสร็จแล้วก็ หมุนผ่านเปิดพัดลมครับ
เสร็จแล้ว
แล้วเราก็เตรียมที่จะเปิดออกมานะครับ
แล้วหมุนอย่างนี้แล้ว โอเคแล้วผมปรับให้มันหมุนช้าลงหน่อย
เดี๋ยวอีกหม้อหนึ่งเราคั่วเลยป่ะ
ฮะ
อีกอีกอีกสองกิโลเราคั่วเลยป่ะ หรือว่าเว้นไว้ก่อน
เอ่อพี่พี่พี่จะคั่วเลยหรือว่ายังไง คั่วเลยก็ได้
อ่าได้ สวยงามมาก เฮ้ยดูดีอ่ะ ดูดีมาก
นี่ผมเปิดค้างไว้นะ อ่าทีนี้เพิ่มความเร็วหน่อย มันร้อนเกินไป